สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกคนครับผมวันนี้พบกับแอดซันเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับเอาละฮะวันนี้นะครับ ก็บอกเลยนะว่า ก็นั่นแหละฮะ เอางบมา100 บาท ไปฮะ Battle Royale มาครับเริ่มต้นที่ ใส่เท่าไหร่ก่อนดี4 บาทแล้วกันนะฮะ ไปครับ เอาละฮะ ไปครับ เหมือนเดิมนะทุน100 บาทน้อยสัสๆนะ แต่ก็ได้ฮะ ก็ได้ฮะถือว่าน่าจะเอาอยู่นะ เฮ้ย scatter มาเปล่า เฮ้ยสวยเชี่ยมาดิ ไปครับ จบที่เธอแล้วฉันจะไม่โอ้โหเต็มแผงครับ15 บาท โอ้โห42 บาทครับ เฮ้ยเยอะนะเยอะนะทำเล่นไปนะ นี่แค่คูณ3นะฮะใส่ไม่น้อยๆเนี่ย scatter เต็มแผงดีจะจัดนะเวลามาเยอะเนี่ยไม่เคยที่จะมานะครับ ไปฮะ วิวาย สวยครับ <coughs> มาครับ โบะเข้ามายังไงฮะ เหลือ2 ครั้งครับผม ก็จะชิวกันไปนะวันนี้เป็นวันจันทร์ตอนบ่ายๆนะฮะ โอ้เหมือนจะเป็นหวัดเลยนะ จะจามตลอดเวลาครับ สวยครับตอนนี้268 บาท สักครู่นะครับเก็บอะไรวะเนี่ย ไม่รู้เวลาในแกล็บเนี่ย อ๋อ อุ้ย scatter เข้าอีกแล้วไอ้เหี้ยหันมาแป๊บเดียวไอ้สัตว์ มาครับ ไปครับ ไปครับ โอ้โหเหลือ3ครั้งวันนี้โอ้โห แต่น้อยจัด ไปครับ ลุยลุยลุย ยาวไปยาวไป ไอ้สัตว์เอ้ยเพื่อนๆไอ้กล้องมันตัดเลยแล้วนะไม่รู้ผมไปโดนปุ่มอะไรนะ มาต่อเลยนะอาจจะกระตุกนิดหน่อยนะครับผมตอนนี้งบมาที่2 7 2กับ300แล้วนะทุนเนี่ย ไปครับ Y จังหวะนี้ ยังไงต่อ โอ้วันนี้รู้สึกแบบ คอมผมเป็นไรไม่รู้นะ ก็เหมือนจะดีเลย์นิดนึงนะฮะ แต่คงไม่เป็นไรหรอกครับผม มันก็น่าจะช่วยได้นะ ไปครับ scatter มาครับผม หมดเดี๋ยวดูนู่นดูนี่นะไม่ได้ดูเกมเท่าไหร่ครับไม่ได้โฟกัสเกมก็ต้องขออภัยด้วยนะ ทุยละมันเยอะเหลือเกินนะครับมาครับ5 วายพยาบาลครับผม เป็นวาย ปืนครับสวย มาครับ สวยครับจังหวะนี้ เต็มแผงไปแล้วฮะ สวยครับ อุ้ยค้าง scatter นี่ถ้าไม่ได้คูณ7ขึ้นไปนี่บอกเลยว่ากำไรไม่มานะฮะ เอาละฮะมา100แล้วครับผมตอนนี้มันถึง500ก่อนแล้วกันนะ ไปครับ โบะเข้ามา หนึ่งครั้งสุดท้ายครับผม เป็นอะไร สุดท้ายจะไม่ท้ายสุด อุ้ย ไม่คอมโบอ่ะ คูณ10มาแล้วอ่ะแต่ไม่ติดไอ้เชี่ยเลยเท่าไหร่วะ248ครับผม248นะฮะ ตอนนี้ก็เหมือนจะมา500แต่ก็ยังไม่ถึงนะครับ ก็ต้องรออีกสักนิดสักหน่อยนะ สักนิดสักหน่อยนะครับ ไปฮะ ทำไมนะทำไม คอมโบไม่ติดต่อกันนะ โอ้โห บางทีผมก็ สงสัยนะว่า ถ้าเราใส่ไม้ใหญ่ มัน อัตราการที่มันติด combo เนี่ยมันน้อยลงหรือเปล่านะแต่เวลาเราใส่ไม้น้อยเนี่ยเกมมันจะจ่าย combo มาสวยมากๆนะครับผมเต็มแผงอะไรเงี้ยคือมันเชื่อมกันดีเว้ยแต่ว่าอะไรนะฮะ แต่เพียงแค่ว่า มันจะได้เงินน้อยแค่นั้นเองนะเหมือนกับว่า มึงใส่ไม้น้อยก็ให้มึง combo เยอะแต่ว่าเงินมึงก็ไม่เท่าไหร่แต่ถ้าสมมติว่า กูใส่ไปไม้ร้อย ถ้ากูให้มึง combo เต็มแผงมึงก็แบบเอาไปเยอะดิอะไรอย่างงี้ป่ะ ไม่รู้เหมือนกันนะฮะระบบ AI ของมันนะ น่าจะสลับกันนะครับผมว่า ไม่งั้นเราก็น่าจะแบบ ได้กำไรรัวๆนะ คือเกมพวกนี้มันอาศัย ดวงแล้วก็การที่เรากะจังหวะดีๆนะครับ สมมติว่าเพื่อนๆเนี่ยใส่ไม้น้อยน้อยไปก่อนนะ เสร็จปุ๊บเพื่อนๆเนี่ย กะจังหวะถูกปุ๊บมาใส่ไม้ใหญ่ไปเลยเว้ยพอใส่ไม้ใหญ่ปุ๊บ combo แม่งไหลสัตว์พอไหลก็กำไรมาดิฮะอันนี้คือคนที่เขาเล่นได้กันนะหมายว่าจังหวะดวงมานะครับ วันนี้เข้า scatter บ่อยนะฮะแต่ว่า แตกไม่เคยจะดีเลยนะ แตกไม่เคยจะดีเลยนะครับ ไปครับ ไปครับ scatter เนี่ยเหมือนจะมาดีตลอดเวลาเลยนะอุ้ยสวยครับผมมาครับ20 บาทนะ งบ100ฮะ ตอนนี้อีก150เนี่ยไม่ได้ไปไหนเลยนะเพื่อนๆ คือปั้นยากนิดนึงนะครับ เนี่ยเห็นไหมมา20นะ มันต้องเชื่อมแบบนี้ครับผม จบแล้วฮะ เห็นไหม combo ไม่ค่อยไหลเว้ย คือมันรู้อ่ะ ดูดิ โอ้โห เหลือ4ครั้งครับกับคูณ5นะ เนี่ย ยิ่งเวลามันแตกเต็มแผงเนี่ยมันทำให้อัตราการติด combo เนี่ยง่ายขึ้นนะครับผมเพราะว่าตัวอักษรใหม่อะไรใหม่ๆเนี่ยมัน random มาใหม่นะครับ นี่นะเขาดูนะ อันนี้ไม่ติด เนี่ยลุ้นเป็นผู้หญิงนะถ้าผู้หญิงมันจะเต็มแผงง่ายนะโอ้โหไม่น่าชม เนี่ยฮะเวลาเชื่อมนะ ได้เปล่าไม่รู้ว่าเปลี่ยนอีกไหมนะ โอ้โห 2 กระสุน ได้ไหม โอ้โหเน็ต ช้าจัดๆนะ โอ้จบมาแล้วฮะดูเพื่อนๆดูเท่าไหร่ฮะ525ครับไอ้552ฮะ มันแบบ แปลกๆนะ สวยครับ อุ้ยเชี่ยมันเต็มแผงนะเมื่อกี้ถ้ามันไม่ ขาดไปตัวเดียวครับผมเพื่อนๆ ไปครับ เสียงพัดลมเข้าป่ะเนี่ยผมลืมดูเลย ชิบหายแล้วเพื่อนๆผมนั่งบังพัดลมก่อนนะ อันนี้คือนั่งบังพัดลมนะ แต่คิดว่าไม่น่าเข้าหรอกฮะน่าจะเป็นเสียงผมเองที่มันดังนะ โอ้โหไม่ถึงพันครับผม ไม่ถึงพันนะตอนนี้ scatter รอบสุดท้ายสวย ไม่รู้ว่าได้ไหมนะ แต่จะลองดูนะครับ เฮ้ยเหนื่อยใจจริงๆ ไม่รู้ว่าถึงพันหรือเปล่านะตัวเอง เฮ้ย ไปครับ อุ้ยสวยครับอย่างนี้384ครับจังหวะนี้มาแล้วฮะ ผมบอกเลยครับผมว่ามาแน่นอน มาแน่นอนครับผม เอาละฮะ384ครับผม384มาครับผมมาชัวร์ๆ เอาคอมโบแบบนี้ก็สวยดีฮะ 1,700 ครับไม้ร้อยครับเอ้ยไม่ใช่ไม้ร้อยทุน100 บาทครับมาแล้ว มาได้ตอนสุดท้ายนะเพื่อนๆ what the fuck เอางี้ดีกว่าเลิกนี้ผมน่าจะลงเลยนะเพราะว่าไม่น่าที่จะ ปั้นได้ละ ดูดิ คูณ9มาครับ สวยครับไอ้เชี่ยเต็มแผงครับ 2,500 เหลืออีก3ครั้งครับผม ไม่จบรอบนี้ก็ไม่รู้จบรอบไหนแล้วครับจังหวะนี้นะ ไปครับ โบเข้ามา สวยครับ สวยครับ อีกหนึ่งครั้งคูณ11มาแล้ว12มาไหลเปล่า น่าจะจบที่ 3,000 แล้วกันนะขอ 3,000 อีก2คอมโบ ผู้หญิงด้วยมาครับเต็มแผงไหมสวย ขอ 3,000 ขอ 3,000 สวยครับ โอเคถึงแล้วฮะ ไหลต่อหรือเปล่า มีไหลนะเนี่ยมีไหลนะเพื่อนๆเฮ้ยอู้หู 1,200 เชี่ยเอาจะจัด 1,500ครับผมแตกมารอบนี้นะ รวมทั้งหมดเป็น 3,000 ครับไอ้เหี้ยจบมา 4,000 เฉยๆเลยฮะ เอาดิ โอ้โหนึกว่าจะไม่รอดนะครับเพื่อนๆ ถ้าพัดลมมันเข้านี่ก็ต้องขออภัยนะลืมจริงๆนะฮะเอาละครับผมวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายจ้าทุกคนวันนี้ผมกินอะไรดี กินข้าวกับน้ำตาแล้วกันบ๊ายบาย